Many people. ฝรั่ง too. เออ นี่ด้านบนของร้านอาหารนะคะ อันนี้ชื่อร้านเจ้ใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่า popular ไม่เบาเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีการนั่ง drink นั่งดื่มในช่วงตอนกลางคืน แต่ตอนนี้เขาบอกว่าปิดให้บริการในส่วนด้านบนแล้ว ก็เหลือแต่ด้านล่าง เนี่ยค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เขาใหญ่ สวยนะคะ ก็จะมีการ โอ้โห มีตกปลากลางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคน เนี่ยตกปลากลางเต็นท์นะคะ คิดถึงพี่เขยเลย พี่เขยน่ะชอบจังเลย วิวภูเขาสวยๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกไร่อะไร ลืมชื่อไร่ละ ไร่อะไรนะ เนี่ยค่ะ ไร่ฟ้าใสนะคะ เนี่ยค่ะ ไร่ฟ้าใสนะคะ ริมถนนเลย เนี่ยค่ะร้านอาหาร จริงๆร้านอาหารเยอะ แต่นี่คือชื่อครัว อันนี้ชื่อครัวเจ๊ใหญ่นะคะ ครัวเจ๊ใหญ่ เนี่ยค่ะ วิวสวยดีค่ะ เอาไหน นิวตัน เอาไหน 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 ปูนปูน ปูนปูน เอานั่งสั่งอะไร น่าสั่งข้าวผัด
พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธ
Take a picture. อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ นู่นวิวนะ เมื่อกี้พาไปดูข้างบนมาแล้วมาดูข้างล่างกัน โอ้ยเนาะ โอ้ นั่งชมวิวได้ตรงนี้ บ้านพักกลางเต็นท์ ยา ตอนนี้ไม่มีใครแล้วมีแต่พวกเราใช่ไหม เขาไปกันหมดแล้วนี่ หล่นลงไปไม่รู้ด้วยนะ
ไม่
สองจานดิ จานละ100นะทุกคน นู่นอีกจานหนึ่ง ป๊อดจานใหญ่มากๆเลยนะคะ กินไม่หมดแน่ๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยติดจนไม่รู้จะติดยังไงแล้ว ติดหมดเลย นี่ต้องมาลบให้อยาก เอาหมดแหละที่นี่
ที่ถ่ายหน้าเราบอกอยู่ก่อน
เปล่า เราไม่ได้ถ่ายหน้าตัวเองนะ เราถ่ายวิวข้างหลังนู่นน่ะ
ข้างหลังระเบียงนี่เลยล่ะ
เธอวิวสวยมากเลยนะนู่น
ใช่
มะนาวมันยังกินไม่
ก็ต้องรอ
แม่ดูสิ
เออ อุ๊ย ครัวเจ๊ใหญ่นะคะ วิวดีอาหารอร่อย ฝรั่งแซว ห้องน้ำสะอาด สุดยอดเลยค่ะทุกคน อาหารอร่อยนะคะ ห้องน้ำสะอาดด้วย แล้วก็มีอย่างอื่นขายด้วยนะคะ ร้านนี้เปิดนานยังคะ
อ๋อเพิ่งเปิดเมื่อเดือนสิงหาครับ
เปิดเมื่อเดือนสิงหาเป็นร้านใหม่อะสิ เนาะ ปกติเขาจะมีคนเก่าชื่อเจ๊ใหญ่หรือเปล่าหรือยังไง
เปล่าครับร้านเก่าจะเป็นร้านสเต็กคุกครับผม
อ๋อ
อันนี้พวกผมมาเปิดใหม่ก็ทำกันในครอบครัวครับผม
อ๋อ
แม่เขาทำหน้าเตาคนเดียวอย่างเงี้ยครับก็เลยอาหารก็เลยออกมาช้านิดนึง
ก็เลยใช้ชื่อเป็นเจ๊ใหญ่ นี่พี่เอาไปทำ YouTube นะ ได้นะ มีหน้าน้องด้วยนะ <laughs> ถ้าจะให้เขามาถ้าจะให้จะแนะนำเพื่อนหรือให้ใครมาต้องมาที่ถนนเส้นไหนคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นถนนเส้นมาทาง
กาแฟเย็น
เขาแผงม้าครับผม
เขาแผงม้า
ใช่ครับเป็นเส้นฝั่งเขาแผงม้าครับ
กาแฟเย็น เน้นหวานมันนะ
อ๋อ อร่อยจานใหญ่
เอ๊ะแล้วไอ้ช้อนตักอยู่ไหนเนี่ย
ไม่แพงด้วยติดใจ ค่ะนี่เจ๊ใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ เดี๋ยวแวะมาอีกค่ะ อ๋อโอเคโอเค อ๋อ
เอาให้ชีวิตมันมันหน่อยอ่ะ
อ๋อจะไม่ยอมกลับใช่ไหมเนี่ยฮะ
ร้อนร้อน
อ๋อร้อนร้อน
มันร้อน
อ๋อนั่งรถมันร้อนเปิดแอร์หน่อยแม่ในรถมันร้อน <laughs> ก็บอกว่านั่งในรถมันร้อน
นั่งดูไอ้
โอ้
เลยดุกที่เส
ไม่ใช่นะแม่อันนี้มันเป็นสม มันไม่ใช่มะนาว
ไม่ใช่มะนาว
โด ขับเองอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้อจะขับเองอีกแล้ว เฮ้อ no อย่ากดไม่เอาไม่กด นิวตัน
ตึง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  ไปแล้ว
ฟอร่าพาร์ค 5.9
เห็นแม่ครับ เห็นแม่ไหมครับคุณหนู คุณหนูน้อยๆครับ เห็นแม่ไหมครับ
แม่อยู่ไหนนิวตัน
เห็นแม่ไหม
Where is your mom นิวตัน
แม่ดู
Where is your mom?
แม่นู่น แม่นู่น